สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีหวยนะคะ lottery
Scratch cards.
Scratch card นะคะ เป็นหวยขูดที่อังกฤษก็จะมีแบบนี้นะ เท่าไหร่ two pound แล้วก็สำหรับนะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะ one hundred thousand pound so one hundred thousand pound ก็อู้หูเป็นเงินกี่ล้าน how many million บาท
Don't know.
สี่ล้านบาท อันนี้เป็นหวยขูดนะคะ เป็นมูลค่า สี่ล้านบาทนะคะ เป็นเงินไทยประมาณนั้นนะ สี่ล้านบาท hundred thousand หนึ่งแสนปอนด์นะคะ ประมาณนั้น สี่ล้านบาท เยอะมาก
Scratch it.
เดี๋ยวดูกัน
Ten pounds.
Really?
Mm-hmm.
ว้าว ได้แล้ว สิบปอนด์
<laughs>
ได้แล้ว สิบปอนด์ ได้แล้ว สิบปอนด์
I have to get three of the same.
ดูกันต่อไปลุ้นกันต่อไป มันจะต้องให้เหมือนกันนะ คือต้องให้ตัวเหมือนกัน
I can get one more coin for the ten thousand.
อ๋อ ไม่ ไม่ได้แล้ว ten thousand ไม่ได้แล้ว จะต้องให้สัญลักษณ์เหมือนกัน ได้ไม่ได้ไม่รู้ มันจะต้องให้เหมือนกันให้แมทช์กัน Think you're gonna win ten pound babe.
Yeah, it's just ten for me.
สิบปอนด์ค่ะ <laughs> We only won ten pound
Better than nothing.
<laughs> ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย Better than nothing หมายถึงดีกว่าไม่ได้อะไรเลย อืม สิบปอนด์ สรุปแล้วเราก็ได้แปดปอนด์สิ เพราะว่าเราซื้อ ไปสองปอนด์
Next time we'll be millionaires.
โอเค รอครั้งหน้านะท่านผู้ชม เราทั้งคู่จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็จะเป็นเศรษฐีให้ทุกท่าน ได้ดู
This, this time next year we'll be millionaires.
โอเคนะ this time next year นะคะ ปีหน้าเราๆประมาณนี้แหละ
I have faith in a scratch card.
<laughs> ถามกัน so if if you won the lottery, what would you like to do? Okay, one jackpot, what would you like to do?
Buy a house, buy two French bulldogs and one English bulldog.
What else?
Two Eng- one English, one French, and then go on holiday, buy a house in Thailand.
Buy house in Thailand ถ้าถูก รางวัลที่หนึ่ง
Get a car for each of us.
ซื้อรถให้แชมป์ซื้อรถให้แชมป์ด้วย
And have a holiday for about six months.
<laughs> Holiday six months holiday หกเดือนแล้ว <laughs> Why don't you ask me?
And then and then come home and look after the dogs. <laughs>
<laughs> แล้วก็กลับมาบ้านมาดูหมา
Get puppies.
Puppy ลูกหมา Ask me, ask me.
What are you doing?
Have to be jackpot. How much?
Hmm.
How much?
seventy-one million.
โอเค เจ็ดสิบเอ็ดล้านปอนด์ ถ้าฉันถูกหวยขึ้นมา Definitely I would like to Uh, buy a bigger house in Thailand
Mm.
maybe ซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าเดิม and buy a, a house next to the hospital ซื้อบ้านใกล้ๆโรงพยาบาล เพราะว่าแม่และพ่อจะได้ไปโรงพยาบาลได้ใกล้สะดวก <laughs> And uh, what else? Move my mom and dad to private hospital.
Mm.
That is the best for me. And what else I would like to do?
I would do that as well if I won the money.
Thank you, baby. <laughs> And เงินมันจะต้องเหลืออยู่ uh, and I would like to set up the charities in Thailand for the poor children, school for ladies,
Mm.
for Thai ladies, and <laughs> Are you serious?
No.
ถ้าเกิดว่าฉันถูกหวยนะ ฉันก็อยากที่จะเปิดโรงเรียนนะคะ โรงเรียนให้โอกาสเด็กๆ นะ ต้องเป็นรางวัลที่หนึ่งของอังกฤษนะ แบบว่าเป็นแจ็คพอตเลย I would like to open school, charity school แล้วก็อะไรอีก ดูแลพ่อแม่ให้ดีกว่าเดิม ดีดีอยู่แล้วก็ให้ดีกว่าเดิม and buy a house here, family house and dog.
Yeah. How many?
How many houses? Oh,
How many dogs?
I would like to have thirty dogs.
Thirty.
thirty dogs. <laughs> เลี้ยงสักเลี้ยงสักสามสิบตัว But I'm never want to stop working. I want to keep carry on working. Maybe more like charity thing.
Hmm.
Yeah.
I need a haircut, but
Really? Tim, you want me to cut your hair? นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
mm.
แล้วถ้าท่านผู้ชมถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะแจ็คพอตเป็นเงินหลายร้อยล้าน คุณจะทำอะไร แชร์กันมานะสำหรับแชมแชมแชมไม่ต้องการอะไรมากมาย แค่ดูแลพ่อแม่ได้ โอเค ดูแลถ้ามีเงินเหลือเยอะๆก็นะคะ ดูแลคนที่เรารัก แล้วถ้าเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆจะทำยังไงสำหรับแชมนะแชมก็จะดูแลพ่อแม่ให้ดีทั้งๆที่ดีอยู่แล้วก็จะดีกว่าเดิม แล้วก็นะคะเงินที่เหลือก็ช่วยเหลือสังคม ดูแลคนที่เรารัก โอ้ยมันกัดจักแร้ <laughs> แล้วก็เที่ยวรอบโลก travel around the world นะใช่กัดจักแร้สิอ่านกัดจริง
Like a chicken wing.
มันกัด อ่ะนะคะพอพูดถึงเรื่องของถูกหวยเนี่ยนะคะถูกหวยรวยเบอร์นะใครๆก็อยากที่จะถูกหวยใครๆก็อยากที่จะรวยนะคะฉันก็มีเรื่องมีประสบการณ์ที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะคะที่ประเทศไทยสมัยตอนที่ฉันเด็กๆนะคะซึ่งฉันเป็นเด็ก เกิดที่กรุงเทพนะคะแต่ว่าอยู่กรุงเทพได้ถึงอายุสิบขวบแล้วก็บ้านโดนสะพานพระรามแปดนะคะซึ่งสมัยก่อนอ่ะมันปัจจุบันเนี่ยมันคือตอหม้อสะพานพระรามแปดนะคะ แล้วก็มีข้างบ้านเนี่ยก็จะมีน้าคนหนึ่งนะซึ่งเป็นน้าที่สนิทกันนะผัวแกขับวินมอเตอร์ไซค์นะคะน้าแกคนเนี้ยเป็นคนสุพรรณนะคะเป็นน้าผู้หญิงตัวอ้วนๆชื่อว่าน้าบนนะคะน้าบนกับแชมเนี่ยก็จะสนิทกันมากแล้วเราก็จะเป็นเด็กที่น้าบนอินเอ็นดูเพราะว่าน้าบนก็จะมาเมาท์มอยกับแม่กับคุณนายมันนี่ของเราบ่อยนะคะ พื้นที่ตรงละแวกนั้นเนี่ยนะคะก็จะใกล้กับชุมชนบ้านปูนแต่ว่าบ้านเราเนี่ยไม่ใช่อยู่ในชุมชนบ้านปูนบ้านเราเป็นบ้านตึกแถวที่เรียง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 กันนะคะนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมันไม่มีแล้วมันเป็นสะพานพระรามแปดไปแล้วมันเป็นตอหม้อของสะพานไปแล้วนะคะแล้วก็คือบ้านจำได้ว่าความทรงจำในวัยเด็กนะคือ ในละแวกนั้นเนี่ยก็จะสนิทสนมกันนะคะอย่างบ้านตรงข้ามอย่างเนี้ยบ้านเอ่อ ยายจิตเออชื่อยายจิตก็เป็นบ้านร่างทรงเขาก็จะเป็นร่างทรงปู่โตนะคะเขาก็จะมีการ เอ่อทำ บายศรีนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดนะคะนั่นคืองานของเขาถ้าเกิดว่าวันไหนไม่ได้มีองค์ลงเจ้าลงนะบนเนี่ยนะก็ เออก็จะแต่งงานแป๊บนึง ต่อกันค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้เชฟทอมสรวนค่ะนางไปแล้วนะคะก็เมื่อกี้ทิ้งท้ายกันไว้ในเรื่องของนาบนนะคะนาบนเนี่ยนะเป็นหลานยายจิตยายจิตเนี่ยตระกูลเขาเนี่ยเป็นคนสุพรรณนะคะเขาจะเป็นตระกูลร่างทรงสมัยนั้นนะคะย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปีก่อนนะคะยังไม่ได้มีบีฟักโกดยังไม่ได้มีนะคะสิ่งต่อต้านงมงายใน Facebook Facebook ยังไม่เกิดเลยนะคะนะแล้วคนไทยสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อกันในเรื่องของนะคะส่งเจ้าเข้าผีนะคะซึ่งฉันก็โตมากับบ้านข้างบ้านที่เป็นบ้านนะคะร่างทรงครอบครัวนั้นเนี่ยเขาหากินด้วยกันนะคะส่งเจ้าแล้วก็ทำบายสงบายสีตามความเชื่อนะของคนไทยนะ นะคะนบนเนี่ยนะก็ไม่ใช่คนสวยนะคะรู้สึกว่าตอนนั้นตอนที่ฉันเด็กจำความได้ว่านบนจะขาวๆนะคะตัวอ้วนๆเป็นผู้หญิงตัวใหญ่ๆนะคะก็เช่าบ้านอยู่ข้างบ้านจำเลยซึ่งจำอยู่ชั้นบนก็เป็นบ้านตึกแถวกันนะคะแล้วก็มีระเบียงนะคะหน้ามุกเออแล้วเราเราเด็กๆเนี่ยนะเวลาแม่แชมแม่จะแชมอุ้มแชมนะคะไปให้บ้านนาบนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเล่นกับบ้านนาบนบ่อยเนื่องจากว่านาบนใจดีมากค่ะนะคะแล้วนาบนแบบว่ามีขนมขนมอะไรน้องแชมจะเรียกน้องแชมตลอดน้องแชมลูกน้องแชมกินขนมน้องแชมนะคะเอาตังค์น้าไปเดี๋ยวนะให้ตังค์ไปซื้อขนมนะคะไปซื้อโอเลี้ยงนะ แล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งนะคะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ย คือเขาก็จะแบบว่าคนไทยอะค่ะนะคือแบบว่าถ้าเกิดผู้หญิงมีอะไรกับผู้ชายอย่างเนี้ยถ้าเกิดว่าพ่อแม่รู้พ่อแม่จับได้อะไรอย่างเนี้ยก็จะต้องจัดงานแต่งงาน คือทางฝั่งพ่อแม่นะบนเนี่ยนะคะพอทราบถึงเรื่องนะบนกับนยอดเนี่ยเขาก็ไม่ยอมใช่ไหมล่ะคะคือคนคนสมัยก่อนเนี่ยคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าลูกว่าลูกสาวตัวเองมีอะไรกับผู้ชายแล้วคือผู้ชายเนี่ยจะต้องมายอมรับจะต้องมานะคะทำให้ถูกต้องตามประเพณีนั่นก็คือการยกขันหมากมาสู่ขอแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเหตุการณ์ในเรื่องของการยกขันหมากมาสู่ขอก็เกิดขึ้นเป็นการจัดการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะคุณรู้ไหมคะในวันแต่งงานเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เจ้าบ่าวไม่มาค่ะคุณขานะคะคือทางฝั่งเจ้าสาวเนี่ยก็คือตกลงกันแล้วอะไรแล้วนะคะเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมนั่นกันแล้วนะคะแต่เจ้าบ่าวไม่มา ทีนี้นะคะทำยังไงล่ะคะโอ้โหหน้าแตกเลยทางฝั่งเจ้าสาวเนี่ยนะเจ้าสาวนะบนเราเนี่ยก็ทำอะไรไม่ถูก เดชะบุญนะคะมีฮีโร่มีอัศวินขี่ม้าขาวมา อัศวินขี่ม้าขาวเนี่ยก็คือวินมอเตอร์ไซค์ข้างบ้านค่ะนะคะจำจำจำได้เลยวินมอเตอร์ไซค์คนนี้เนี่ยนะชื่อว่านาสิทธิ์นาสิทธิ์เป็นคนยโสธรนะคะเป็นคนอีสานนาสิทธิ์บอกกับทางบ้านนะบนเองว่าเออเดี๋ยวผมจะเป็นเจ้าบ่าวให้แทนเพื่อไม่ให้ทางฝั่งเจ้าสาวขายหน้าทั้งทั้งที่นาสิทธิ์ก็คือเห็นผ่านๆก็คือไม่ได้รักไม่ได้ชอบนะบนมาก่อนซึ่งนะบนเขาไม่ใช่คนสวยนะแต่นะคะเพราะว่าเออรู้สึกตัวเองอ่ะรู้สึกว่าสงสารผู้หญิงสงสารนะบนเนี่ยก็เลยยอมเป็นเจ้าบ่าวแทนแล้ววันนั้นเนี่ยนสิทธิ์ก็กลายเป็นเจ้าบ่าวไปโดยปริยายนะหลังหลังจากที่แต่งงานกันเสร็จนะคะนบนกับนสิทธิ์ก็เป็นผัวเป็นเมียกันไปโดยปริยายโดยเช่าบ้านอยู่ข้างบ้านแชมนะคะแล้วเขาก็มีลูกด้วยกันนะคะอ่ะหลังมาจากนั้นหลังจากแต่งงานเสร็จนะคะปีหนึ่งก็มีลูกด้วยกันชื่อน้องบุ้งนะคะน้องบุ้งเนี่ยนะแล้ว พอตอนน้องบุ้งรู้สึกว่าน่าจะสักประมาณสองขวบสามขวบนะคุณรู้ไหมคะเกิดอะไรขึ้น ครอบครัวนี้เขาถูกหวยค่ะนะคะรางวัลที่หนึ่งเป็นเงินสามล้านบาทโอ้โหสมัยนะคะยี่สิบเกือบสามสิบปีที่แล้วอะยี่สิบกว่าปีก่อนเกือบสามสิบปีสามล้านบาทนี่คือมันเยอะมากนะคะเป็นเงินไทยคือเยอะสุดๆคือบ้านหรูๆแบบว่าเป็นหลังโยโตโตใหญ่ๆเนี่ยก็นะคะไม่เกินหนึ่งล้านบาทน่ะ คือคือณบนเนี่ยกับนสิทธิ์กลายเป็นเศรษฐีไปเลยนะคะก็คือหลังจากที่เขาถูกหวยอะไรเสร็จนะเขาก็ใจดีอะค่ะนะเขามีการให้ให้น้องแชมให้ขนมเออซื้อขนมให้แชมด้วยนะคะซื้อของเล่นอะไรอย่างเนี้ยถ้าถ้าแชมจำไม่ผิดนะก็คือตอนนั้นยังเด็กอะ แล้ว <coughs> เขาก็ย้ายออกค่ะนะคะนั่นคือเรื่องของเรื่องนะคะพูดถึงเรื่องของคนที่เขาดวงดีเขาจะถูกหวยนะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่านะบนแต่งงานกับผู้ชาย คนที่มันนะคะมัน มันเบี้ยวขันหมากไอ้นายยอดเนี่ยนบนอาจจะไม่ได้มีชีวิตดีนะคะอย่างปัจจุบันก็ได้แต่ปัจจุบันเนี่ยนบนแกก็หลังจากที่ถูกหวยแกก็ย้ายไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าเดิมนะคะแล้วก็ไปทำธุรกิจอย่างอื่นนะคะก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะนะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าก่อนเยอะเลยกับการที่ผัวขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างอะค่ะนะแล้วนี่ก็คือนะคะเรื่องราวของ คนที่ถูกหวยที่ฉันนำมาแชร์ให้ฟังนะคะเพราะว่าชีวิตคนเราอะนะบางทีมันไม่แน่ไม่นอนนะคะดูอย่างนบนกับนสิทธิ์สิคะจากการที่ผู้ชายเขาเป็นคนใจดีเป็นคนสงสารนะคะคนยโสธรเนี่ยสงสารผู้หญิงนะมาเป็นเจ้าบ่าวแทนสุดท้ายนะคะเขาทั้งคู่ดวงนะคะดวงคนคนเขาให้มันจะมาอยู่ด้วยกันให้มันมาถูกหวยด้วยกันนะทำบุญร่วมกันมาก็นะผลสุดท้ายก็คือ ผลบุญนั่นแหละค่ะนะชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนค่ะนะสำหรับคลิปนี้นะคะแชมกับเชฟทอมก็ลาแล้วค่ะนะคะขอเอาใบหวยของเราไปขึ้นก่อนนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ตามนะสิบปอนด์ไม่เป็นไรสี่ร้อยบาทค่ะนะคะโอกาสหน้ายังมีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณหนู ยู เค ถูกหวยเมื่อไหร่ค่ะ ค่อยพูดกันนะคะเดี๋ยวจะจัด meeting แฟนคลับแบบให้สุดๆเลยนะคะเอาให้ปาร์ตี้กันยันหามรุ่งหามค่ำเลยนะ แต่วันนี้ ฝันไปก่อนค่ะ โอเคค่ะ โชคดีนะคะ and don't forget นะคะ to subscribe my channel ลูกคุณหนู ยู เค นะคะ อย่าลืมค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะ ลูกคุณหนู ยู เค แล้วพบกันใหม่ค่ะ พรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ โชคดีสำหรับวันนี้โชคดีนะคะ ถูกหวยกันทุกคนนะ บ๊ายบายค่ะ บายค่ะเชฟ You can put your hand. Bye bye ค่ะเชฟ Bye.